สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมผมพอกับบาวบาสาวหน่อยคือเก่าครับ ตอนนี้ก็ อยู่เทิงต้นมังคุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม กำลังทำการส่องหาครับ หาหน่วยสายเลือดนะครับเด้อ มีบ่มีกระทารุ่นไปน้ำกันครับ สิได้หลายสิได้น้อยกับบ่ฮู้คือกันครับ แต่ละต้นเพราะว่าช่วงนี้เพิ่น บ่ทันสุกปานใดครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับบาวบาสาวหน่อยคือเก่าครับผม วันนี้ก็ มาพบกันคือเก่าครับ หลังจากที่เมื่อวานบาวบาได้หยุดไปเที่ยวน้ำตกครับผมเมื่อนี้ก็มาทำงานต่อครับ อันนี้ก็ เป็นพีไส้ครับ พามาเมืองบรรยากาศครับการเก็บมังคุดนะครับ เพื่อเสียดายแต่ละหน่วยครับพี่น้องช่วงนี้หายากแห้งครับ เพราะว่าเพิ่นว่าท่าน เป็นสายเลือดหรือว่าท่านสุกดีปานใดครับผม อันนี้ก็ต้นกับบ่ค่อยสูงแห้งหรอกครับประมาณ สิบห้าเมตรน่าจะได้อยู่ครับ
บ่สูงแน่แห้งเลย
อันนี้ก็ นี่นะครับ เพื่อเสียดายแต่ละหน่วยก็ต้องแนมต้องแย่งเมืองเด้อครับพี่น้อง ทีนี้มันไออาจจะอยู่ใต้ใบครับเวลาเขาแนมก็แนมบ่เห็นครับแนมขาม พุ่นไปจักขะเทิงพุ่นหน่วยหนึ่ง ซื้อหัวไปเนี่ย เออซื้อใหม่ขึ้นไปเลย หน่วยม่วงกันแหละ บัวขวาไปอีกหน่อยนึง เออไต่ไต่งาตัวนั้นขึ้นไปหน่อยนึงไง เออมองนั่นแหละเออเออ มองม่วงกัน ไปยักสิบแมนแนวนี้ยังม่วงเลย
เออขี่กากที่นั่น
กากบ่ ว่าแต่มีแต่คนตัวขี่กากนี่ มังคุดกับมีขี่กากคือกันตัวพี่ดองเอ้ย
มันพูดกับมีหน่วยกับขี้เป็ดขี้กากคือกัน
โอ้ วันนี้บาบาบ่ทันได้พอเต็มลังดอกพี่น้องมันเก็บยากนะครับบัดนี้อากาศก็ครึ้มเนี่ยเด้อครับนี่
มันแน่บ่เห็น
แนมบ่เห็นเลยครับ ช่วงแดดออกแห้งๆยังคอยมาไล่เมืองใหม่ครับ
มันพรางตา
เพราะว่าบังสายตาเฮาครับ เพราะว่าบางลูกอะมันหน่วยเขียวๆเลยแต่ว่ามันสีมีลายแดงๆหน่อยนึงครับเป็นหน่วยสายเลือดเพิ่นนั่น นี่ครับบรรยากาศในสวนนี่ก็สะอาดสะอาดแน่ครับ หลังจากที่ เฒ่าแก่เพิ่นให้ทีมงานมาตัดเด้อครับเด้อ สะอาดสะอ้านน่าอยู่ครับสถานที่อยู่กะถือว่าดีเลยครับ หลังจากนี้ก็บ้าบาสิขอตัวไปขึ้นมังคุดก่อนนะครับผมถ่ารุ่นน้ำกันครับ มือดีเสียดายจักลังครับผม ฮะ แมนเขาได้สองสามลังไปหรอวะ ถ้าปีว่าถ้าแต่พอลังอยู่พี่น้องเอ้ย อะไรขึ้นมาเหลือแค่แถวนี้ห
หน่อยนึงเอง เหลือแค่เวิ้งกลางนี่ละ เหลือบริเวณ
กว่าจะได้แต่ละหน่วยแต่ละต้นครับ เพื่อได้แต่ละลัง สายเลือดนะครับ ภาพมุมสูงนะครับ มองไปเกษมภูเขาเลยครับพี่น้อง ตอนนั้นเป็นจะได้มีหลายบ่ตอนนั้นนั่น มีหลายบ่ โอ้คืออยู่คัน ตอนนี้บ่มีพ่อหน่วย ตอนนี้บ่มวยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นนั้นก็สิม่วนแน่ครับเขามีเพลงเปิดครับ พอบาทขัดท้ายแต่คลิปนี่แหละครับ อาศัยฟังเพลงจากเพิ่นครับผม ต้นมังคุดนี่ก็งามเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง หามุมหาเหลี่ยมกันพี่น้อง นี่ครับต้นเพิ่น เป็นแฉกลงไปสินะครับนี่ กิ่งก้านสาขาเพิ่นก็หลายหลาย และขึ้นก็ขอแค่มีความระมัดระวังครับในการขึ้นต้นมังคุดครับเพราะว่างาเพิ่นก็ ถ้าเปียกฝนแห้งๆนะเพิ่นก็สิพลอยอยู่ครับ เวลาถือน้ำฝน น้ำมันอมใบครับ ใบอมน้ำ ต้นเพิ่นก็สิมีแบบ พวกอิหยังขี้ไข่น้ำหลายครับอันนี้เพิ่นเทนเพิ่นหักได้ครับผม เวลาขึ้นหน้าฝนนี่ก็ควรระวังกันหน่อยนะครับ ถือว่าสูงอยู่ครับพี่น้องพูน มาครับมาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม
แซ่บแซ่บ
นี่ครับปลาแดกตอนครับปลาแดกตอน ปลากระป๋องพร้อมกับโครงไก่ทอดครับพี่น้องกินข้าวไปน้ำกันครับผม
แซ่บแซ่บ
บ่มีหยังมากมายนะครับปลาแดกก็แซ่บแล้วครับ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้วเนี่ยมากินเขา
อาบน้ำหรอบ่เยอะคือคนอาบน้ำมาเถอะ
กำลังบุกต้นไม้
ตะกร้าสองได้บ่พอสิบหน่วยครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็หาเล่มเอาอยู่ครับหายากแน่อยู่ครับถ้ารุ่นถ้าเมืองไปนำกันเด้อครับเด้อสิได้จักตะกร้าครับมื้อนี้ พี่น้องมาไปเมืองลิงครับ <laughs> พูนกับลิง <laughs> โอ้เต็มยามแล้วตัวนั้น พูนครับ บรรยากาศ เพื่อเสียได้แต่ละหน่วย เร่งจน เร่งจนปวดข้อหมดพี่น้องเอ้ย พอได้เก็บอยู่แถวนี้
มือมันคิดละมือกัน
นั่งชมผลงานนะครับนี่สามกระตา สาม สามลังแล้วครับนี่ นี่ลังที่สาม ลังหนึ่งก็ตกไปประมาณสองร้อยกว่าเด้อครับนี่
คนละลังเด้อบัดเอ้ย
เต็มยามแล้วเต็มยามแล้ว
คาเบียร์วันนี้ อาคาเบียร์ซื่อๆเลย
หาแต่คากับเขาก็ทั้งยากอยู่
คาเบียร์เนี่ยแหละเนาะคา
ซื้อกับเขามือละสองร้อยเฮ็ดงานได้มือละร้อยเนาะ
กินผู้เดียวเหรอสองร้อย
บ่หมายถึงกันนะ
มาถึงเสาแรง
กินผู้เดียวก็เกินเหมือนที่เนาะ มื้อเช้าก็เติมน้ำมันกับผู้เดียวเนาะละสี่สิบบาทนั่น ไปยามใดจับหมานยามนั้น
เต็มที่ ต้องจะไปบาทเท่านั้น
ครับมันบังเลยมันอยู่หน่วยที่สามพอดี มืออื่นตัดหญ้า มืออื่นมืออื่นตัดหญ้าแล้วก็เหมือนที่นี่เนาะสะอาดเนาะเนาะ
แดงบ่ แม่นบ่ แต่บ่แม่นจะเอาจิบ อย่าละไปเก็บ
โอ้ย เอล
เกือบสองลังเมื่อวาน
โอ้ยอย่าว่าโพดโพ่หลายสองลังมันเป็นหนึ่งสี่อยู่บ่
สองลังคือว่า
นี่หยัง
สั่งจีเนาะ
เป็นสำนีแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ตัวไหนดี เอาตัวนี้ทุกในเอาตัวนี้ดีกว่า
เอาตัวดำออกแล้ว ตัวดำก็ได้
โลก
เขาถึงมาขัดลูกดำบอก
เดี๋ยวหน่วยดำไปเป็นลูกสาวเรา
จับไปที่เลย
เดี๋ยวเขาจะยังพันอยู่
มันสุกละเอาลงไหม
โอเค
เขาไปเนี่ย
โอ้ย ต้องปล่อย เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะได้
เออเอา
เอาขึ้นไปตั้งตู้ที่อื่นอีกมันอะไรตัว มันเสมอว่าน่ะ โลมันเสมอว่า
สี่สามลบห้า
ตัวนี้ตัวนี้ตั้งเดียว
เดี๋ยวกันไปโล
บอกมึงมากยังดูมาจากยังด่าน โอ้ยเหลืออยู่สองคนก็ไหวมัน
เอา
เดี๋ยวยัง ฮะ
ไอไปจากมายกตัวนี้ มาจากของ
ฮะ
โอ้
สายตั้งเลยเลยแล้ว ตั้งเดี๋ยวมันใส่กันวันนี้ไว้ให้เขาขัดจะน้อย
ใส่อันเดียวเลยเยอะ
เดียวก็ได้ อันเดียวได้ตัวนึงมันจำน่ะ
จำกับเดียวก็คัดออกบอกเพิ่มเลย
ไอ้ที่ยังอยากจะรวย
สามสาม
นี่ของเขาตั้งเดียว เอาออกเอาออกที่เรา
ไปกันเลย ไหน
เฮ้ยเบาเท่
ไปบูมไปก่อน
ไปนี่
บายบาย
สามพระเจ้าสอง
เอาเถือสร้างเถือละสองกันเลยก็นั่นแล้วก็สร้างอันเดียว
สี่สิบแปดขึ้น เอา โอ้
ว่ามันได้อยู่
จักเขาได้ขึ้นมันบ่อ่อนขึ้นมันบ่
เอาลงเลยของจักเอาลงแล้ว
มันได้อยู่เลยเห็นบอล
นี่ห้องจักก็ท่านไหนสั่งอยู่
อืมได้อยู่
สายเลือดอยู่
ไหนมา
มีเรียกของ
สอบไหม
มีเรียกของ
เบิ่งใต้ปีกมันน่ะ
สร้างเลยบ่จักนี่
คืนคืน ใต้ปีกมัน
สายเลือดอยู่จักดิ
เอา
บ่ได้สร้างกันบ่
บอบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระเทินกันเอาของเอาไปสร้างมาแล้ว
ได้อยู่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเอาขึ้นเดี๋ยว
ฮะ
สร้างอีกตัวนึงอยู่
ตัวหนึ่งบ่
เออยังอีกตัวนึง
อีกลังหนึง ให้จบไปเป็นเจ้าไป
เออ
ของเขามีแต่หน่วยใหญ่เลย
ยี่สิบเจ็ดครึ่ง
ตัวนี้อุ้ยหน่วยเท่ากับไป
อยู่ที่เจ็ดครึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ที่เจ็ดครึ่ง ตัวนั้นเท่าไหร่ตัวนั้นเอาขึ้นไม้เบิ้งตัวนั้นไม่ใช่บ่วมกันนะ มันจะเอาครึ่งตัวครึ่งใส่กันนะ
เจ็ดครึ่ง
เออไม่ต้องยับออก แปดครึ่ง
เออนี่เครื่องอีกพอดี
เออ
ใส่กัน
บวมกัน นี่ลงลง หาครึ่งเจ็ด เดี๋ยว
ตัวนี้ข้างหางลบ บักนุ่ม สี่ครึ่ง เสือเขากินอย่างหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งหรือสองคุณตี
โอ้ยหน่วยหนึ่งมันบ่พอครึ่งกิโลหรอก
สองหน่วย ได้สามหาเลย
เฮ้ย
เบิ่งระบอบัดนี้
ตัวนี้จะได้เบิ้ง
สามสิบสาม
สามสิบสี่
สายทีเครื่อง
เอาสาม
เครื่องพอดีเลยนะ
เอาสามสิบสี่ดีปกติดี
มันเอาใส่หน่อยหนึงได้เลยสาม
หาเอาใส่อีกเออ
บอกว่าให้ไปกิน ใส่กับ
ตัวนี้เขา พอเพจท่านมาอยู่บ่
ว่าจะเอินเดี๋ยวค่อยมาเอามาอีกตัวหลังจะค่อยสั่งเขา
บ่ตัวนั้นตัวดำเอาเทใส่เลยมันจะไปแตกกันออกมันจะต้องหักตรงนะ
นี่แยกเด้อครับ
อืม
แยกหน่วยดำไว้เฮียครับเฮียเพิ่นสิเอาหน่วยดำไปเด้อครับเด้อ
ถูกค่ะ
อันนี้จะเป็นโซนสายเลือดครับ
โอ้ยห้าเลย
ผลประกอบการวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สอง สี่ หก แปด ประมาณสิบกว่าลังครับพี่น้อง โดยรวมก็ประมาณสิบกว่าลังนะครับ
เอาเองเนี่ย
สูง
สรุปยอดแล้วก็จะปิดคลิปครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
บอกได้บ่ ตีนกันนะ
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนล นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
สาม อ๋อต้องไปตรง
สวัสดีครับผม